ใครจะคิดว่าการปรากฏตัวเพียงครั้งเดียวของนายกรัฐมนตรี จะทำให้ทั้งวัดดังสุโขทัยกลายเป็นเวทีแห่งความลี้ลับ เมื่อเสียงระฆังที่ไม่มีใครตีดังก้องขึ้นท่ามกลางสายฝน เหตุการณ์นี้คือสัญญาณจากฟ้าหรือเป็นเพียงความบังเอิญ คำตอบอยู่ในเรื่องราวที่จะทำให้คุณขนลุกจนวินาทีสุดท้าย แสงแดดยามบ่ายคล้อยสาดลงบนเจดีย์เก่าแก่ เงาของเสาวิหารทอดยาวไปตามลานหิน ผู้คนจำนวนมากเบียดเสียดกัน เสียงระฆังวัดดังแผ่วเบา ประสานเข้ากับเสียงนกที่บินวนเหนือท้องฟ้า ในความเงียบสงบที่ปกคลุม ทันใดนั้นก็เกิดการเคลื่อนไหวที่ไม่คาดคิด ขบวนรถสีดำชะลอตัวลงหน้าประตูวัด ทหารและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก้าวลงก่อน สายตาของผู้คนจับจ้อง ทุกลมหายใจเหมือนหยุดชะงัก และแล้วบุรุษในชุดสูทสีเข้มก็ก้าวออกมา ร่างสูงสง่า แววตาคมกริบ คือ นายกรัฐมนตรี เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบทิศ ไม่มีใครคาดคิดว่า เขาจะปรากฏตัวณวัดศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ กลิ่นธูปลอยอวนคละเคล้ากับกลิ่นหญ้าเปียกฝน ลมพัดผ่านทำให้ธงสีทองเหนือวิหารโบกสะบัด ทุกอย่างเหมือนช้าลง แต่หัวใจของผู้คนกลับเต้นแรง นายกรัฐมนตรีก้าวเข้าสู่วัด ฝีเท้าของเขาดังก้องบนพื้นอิฐโบราณ ทุกย่างก้าวเหมือนส่งแรงสะเทือนเข้ามาในใจคนที่เฝ้ามอง หญิงชราผู้หนึ่งยกมือไหว้ เด็กหนุ่มรีบยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย ขณะที่พระสงฆ์รูปหนึ่งยืนนิ่ง จ้องมองผู้นำประเทศด้วยแววตาลึกลับ บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไป ความสงบของวัดกลับปะปนด้วยความกดดัน ผู้คนบางส่วนยิ้ม บางส่วนเงียบกริบ และบางส่วนกลับรู้สึกถึงสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ ดวงตาของนายกรัฐมนตรีเหลือบไปทางพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่นั่งสงบอยู่กลางลาน และในเสี้ยววินาทีนั้น สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ราวกับว่าภาพตรงหน้าทำให้เขาหวนนึกถึงบางสิ่งที่ฝังลึกในใจ บางสิ่งที่ไม่เคยมีใครรู้ และไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ เสียงกลองเพลดังขึ้น สะท้อนก้องไปทั่วบริเวณ ทำให้ผู้คนสะดุ้งเล็กน้อย และยิ่งเพิ่มความเงียบงันอย่างประหลาด ทุกสายตายังคงจับจ้อง ทุกหัวใจยังคงรอฟังสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เสียงรองเท้าหนังของนายกรัฐมนตรีกระทบพื้นอิฐเก่า ก้องสะท้อนไปตามโถงวิหารที่สูงใหญ่ ฝุ่นละอองลอยขึ้นเล็กน้อย เมื่อแสงแดดลอดผ่านรอยแตกของหลังคา ส่องกระทบละอองนั้นราวกับเกล็ดทอง สายตาของผู้คนยังคงตรึงแน่น ความเงียบงันแผ่ปกคลุม แม้จะมีผู้คนนับร้อย แต่กลับไม่มีใครกล้าเปล่งเสียง เสียงจักจั่นร้องระงมอยู่ไกลๆ ผสานกับเสียงลมหอบเบาที่พัดเข้ามาทางประตูวัด ทำให้ทุกสิ่งดูยิ่งแปลกประหลาด นายกรัฐมนตรีหยุดยืนกลางลาน เขาเงยหน้าขึ้น สายตาจับจ้องไปยังพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่ประดิษฐานสูงตระหง่านเหนือทุกสิ่ง แววตาของเขาเปลี่ยนไป จากแข็งกร้าวกลายเป็นวูบไหว ราวกับต้องเผชิญหน้ากับความทรงจำอันหนักอึ้ง ผู้คนรอบตัวไม่เข้าใจ แต่ต่างก็รับรู้ได้ว่า มีบางสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในใจผู้นำประเทศ เสียงลมหายใจของเขาชัดเจน แม้จะมีเสียงระฆังและเสียงนกแว่วมาเป็นระยะ ทุกคนกลับได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นแรง พระสงฆ์รูปหนึ่งก้าวออกมาจากเงามืด ผ้าเหลืองพลิ้วตามแรงลม ท่านยกมือขึ้นพนมช้าๆ สายตาจ้องตรงไปยังนายกรัฐมนตรี โยมสิ่งที่เห็นมิใช่เพียงองค์พระ เสียงพระดังขึ้นก้องกังวาน แต่ไม่ได้เปล่งดังมากนัก ทว่ากลับแทรกซึมเข้ามาในใจทุกคน นายกรัฐมนตรีชะงัก ร่างกายของเขาแข็งทื่อไปชั่วขณะ ผู้คนรอบข้างเริ่มซุบซิบ แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถามออกมา ท่านพระก้าวเข้ามาใกล้ ฝีเท้าของท่านเบาแต่กลับหนักแน่น ทุกย่างก้าวทำให้บรรยากาศกดดันยิ่งขึ้น โยมเห็นหรือไม่ว่าองค์พระกำลังมองต่อ คำพูดนั้นทำให้หลายคนหันไปมองพระพุทธรูปทันที แสงแดดที่ลอดผ่านเศียรพระ ส่องกระทบลงตรงเบื้องหน้า จนเกิดเป็นเงาแปลกตาบนพื้นหิน นายกรัฐมนตรีขยับก้าวถอยเล็กน้อย ดวงตาของเขาสั่นไหว เสื้อสูทที่ดูมั่นคงกลับเปียกชื้นด้วยเหงื่อที่ไหลซึม เขายกมือขึ้นเหมือนจะปัดบางสิ่งออกไป แต่กลับไม่มีสิ่งใดอยู่ตรงหน้า ผู้ติดตามพยายามจะเข้ามาประคอง แต่เขากลับยกมือห้ามอย่างเฉียบขาด ขอข้าอยู่ตรงนี้เพียงลำพัง น้ำเสียงของเขาหนักแน่นแต่สั่นเครือ ความเงียบงันกลับมาอีกครั้ง ทุกคนถอยห่างออกไปทีละก้าว ปล่อยให้ชายผู้มีอำนาจที่สุดของประเทศ ยืนอยู่ท่ามกลางเงาของเจดีย์โบราณเพียงลำพัง เขาหลับตา ลมหายใจเข้าออกหนักหน่วง ภาพความทรงจำบางอย่างไหลทะลักกลับมาในหัวใจ เขาเห็นภาพตัวเองในวัยเด็ก ยืนเท้าเปล่าที่ลานวัดแห่งหนึ่ง กลิ่นธูปยังคงเหมือนเดิม เสียงกลองเพลก็ไม่ต่างไปจากวันนี้ เพื่อนในวัยเด็กที่เคยยืนข้างๆ กลับหายไป เหลือเพียงเงาในความทรงจำ ที่ไม่เคยถูกเล่าให้ใครฟัง นายกรัฐมนตรีเปิดตา หยดเหงื่อไหลอาบข้างแก้ม เขาเงยหน้ามององค์พระอีกครั้ง และในแววตาของเขา เต็มไปด้วยทั้งความศรัทธาและความหวาดหวั่น เสียงพระดังขึ้นอีกครั้ง ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงโยม ทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ ทั้งเกียรติและชื่อเสียง สุดท้ายแล้วเหลือเพียงเงาที่โยมต้องยอมรับ คำพูดนั้นกระแทกใจ ผู้คนรอบวัดเริ่มรู้สึกถึงความกดดัน ราวกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ปกติ แต่มันคือสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ลมแรงพัดขึ้นทันที ธงสีทองเหนือเจดีย์สะบัดแรง เสียงไม้เก่าเสียดสีกันดังครืดคราด ฝุ่นผงโปรยลงมาจากเพดานวิหาร นายกรัฐมนตรีก้าวไปข้างหน้า มือทั้งสองข้างสั่นเล็กน้อย เขาโน้มตัวลงช้าๆ คุกเข่าต่อหน้าองค์พระ เสียงผู้คนรอบข้างดังขึ้นพร้อมกัน บางคนถึงกับอ้าปากค้าง บางคนยกมือขึ้นไหว้ตามโดยไม่รู้ตัว ภาพชายผู้ทรงอำนาจ ผู้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศ กลับคุกเข่าลงต่อหน้าองค์พระ สร้างความรู้สึกที่ไม่เคยมีใครคาดคิด และในขณะเดียวกัน เสียงกลองเพลงก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ก้องกังวานยิ่งกว่าเดิม สะท้อนก้องไปทั่วทั้งวัด จนผู้คนขนลุกเกรียว ดวงตาของเขาปิดแน่น ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังเอื้อนเอ่ยถ้อยคำบางอย่าง แต่ไม่มีใครได้ยินชัดเจน พระสงฆ์รูปนั้นยืนนิ่ง แววตาท่านลึกซึ้ง ราวกับรับรู้ทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของผู้นำประเทศ ทุกสิ่งในวัดเงียบกริบ ไม่มีแม้แต่เสียงนก มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆ และหัวใจที่เต้นแรงของทุกคน ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องก็ดังขึ้น เมฆดำเริ่มปกคลุมเหนือท้องฟ้าสุโขทัย แสงแดดที่เคยส่องจางหายไป เหลือเพียงแสงริบหรี่ที่ลอดผ่านเมฆหนาทึบ ผู้คนเริ่มมองหน้ากัน ความไม่สบายใจแผ่กระจายไปทั่ว ขณะที่นายกรัฐมนตรี ยังคงก้มศีรษะอยู่เบื้องหน้าองค์พระ และทันใดนั้น เขาก็เงยหน้าขึ้น แววตาของเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง มันคือสายตาที่ไม่เหมือนเดิม สายตาที่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่ลึกล้ำ ทั้งหนักแน่นทั้งเศร้าและทั้งลึกลับ ผู้คนรอบข้างไม่อาจเข้าใจ แต่ทุกคนสัมผัสได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในวัดดังสุโขทัยครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องธรรมดา และจะถูกจดจำในประวัติศาสตร์ เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนก้อง เหนือเจดีย์เก่าแก่ที่ตั้งตระหง่าน ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มลงอย่างรวดเร็ว ผู้คนจำนวนมากยืนตัวแข็ง ไม่มีใครกล้าขยับ สายตาทุกคู่ยังคงจับจ้องไปที่บุรุษผู้คุกเข่าเบื้องหน้าองค์พระ สายลมแรงพัดจนเสียธงสะบัดเสียงดังสนั่น ผืนผ้าเหลืองที่ห่มองค์พระพุทธรูปโบกสะบัดไหว เหมือนจะประกาศสิ่งบางอย่างที่ยังไม่มีใครเข้าใจ นายกรัฐมนตรีเงยหน้าขึ้น แววตาของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่มีร่องรอยของความมั่นใจ ไม่มีความแข็งกร้าวในยศศักดิ์ เหลือเพียงสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวลและความลับที่กดทับ ผู้ติดตามที่ยืนอยู่ห่างออกไป บางคนเริ่มกระสับกระส่าย เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นว่า ท่านนายกเป็นอะไรไป แต่ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปใกล้ เหมือนมีกำแพงบางอย่างกั้นขวาง กำแพงที่ไม่ใช่ของจริง แต่เป็นกำแพงของความรู้สึกและบรรยากาศที่กดทับทุกหัวใจ พระสงฆ์รูปเดิมยังคงยืนนิ่ง สายตาท่านจ้องลึกลงไปในใจของชายตรงหน้า ท่านเอื้อนเอ่ยเสียงช้าๆ โยมความจริงไม่อาจซ่อนอยู่ใต้เงาได้ตลอดไป คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจนายกรัฐมนตรี เขาขยับริมฝีปาก แต่เสียงที่เล็ดลอดออกมากลับเบาจนแทบไม่ได้ยิน ข้าเห็นภาพนั้นอีกแล้ว ผู้คนรอบข้างเริ่มมองหน้ากัน บางคนย่นคิ้วด้วยความสงสัย บางคนเริ่มตัวสั่นโดยไม่รู้สาเหตุ ภาพนั้นคืออะไร ไม่มีใครรู้ แต่ในแววตาของผู้นำประเทศ สะท้อนออกมาชัดเจนว่า มันคือสิ่งที่เกินกว่าคำอธิบายทั่วไป เสียงฟ้าผ่าดังลงใกล้ๆ สว่างว่าไปทั่วทั้งลานวัด เงาของเจดีย์ทอดยาวพาดทับร่างของเขา ราวกับกำลังชี้ให้เห็นความเล็กน้อยของมนุษย์ เมื่อเทียบกับกาลเวลาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นายกรัฐมนตรีหลับตาลงอีกครั้ง ภาพความทรงจำผุดขึ้นมา เด็กชายเท้าเปล่าคนหนึ่ง วิ่งเล่นอยู่ริมลานวัด เสียงหัวเราะก้องสะท้อนในความทรงจำ เขาจำได้ชัดเจน เพราะเด็กคนนั้นคือเขาเอง ในวันที่ยังไม่มีเกียรติยศ ในวันที่ยังไม่รู้จักคำว่าอำนาจ มีเพียงความจนและความเงียบงันของชีวิตในชนบท แต่มันไม่ใช่แค่นั้น มีอีกเงาหนึ่งอยู่ข้างๆเด็กชาย เป็นเงาที่คลุมเครือ แต่กลับชัดเจนในใจเขามาตลอด เงาของใครบางคนที่จากไปโดยไม่มีวันหวนกลับ เสียงหัวใจเต้นแรงจนดังไปทั่วอก เขาพยายามควบคุมลมหายใจ แต่กลับยิ่งหอบถี่ เหมือนจะขาดอากาศในวัดโบราณที่กว้างใหญ่ พระสงฆ์ก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าว เสียงฝีเท้ากึกก้องในใจทุกคน ท่านยกมือพนมไว้กลางอก แล้วเอ่ยประโยคที่ทำให้ผู้คนทั้งลานขนลุก โยมเด็กในความทรงจำนั้นยังอยู่กับโยมเสมอ นายกรัฐมนตรีสะดุ้ง ดวงตาเบิกกว้าง เขามองไปรอบๆอย่างคนหลงทาง เหมือนกำลังมองหาใครบางคน ที่อาจจะยืนอยู่ตรงนี้จริงๆ ผู้คนเริ่มกระซิบเสียงดังขึ้น บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดัน ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกคนรู้สึกได้ว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องธรรมดา สายลมพัดแรงขึ้นอีก ละอองฝนเริ่มตกลงมาเป็นหยดเล็กๆ กระทบพื้นอิฐโบราณจนเกิดเสียงดังเปาะแปะ กลิ่นดินชื้นลอยอบอวลไปทั่วบริเวณ นายกรัฐมนตรีค่อยๆยกมือขึ้น เขากำมือแน่น ก่อนจะค่อยๆคลายออก ในมือของเขาไม่มีอะไร แต่เขากลับจ้องมองมันราวกับกำลังถือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต เขาเอ่ยเสียงแผ่วเบา ข้าจำได้ทั้งหมด พระสงฆ์ยิ้มบางๆ ดวงตาของท่านเปล่งประกายสงบ ขณะที่ผู้คนรอบวัดยังคงเฝ้ามองอย่างไม่เข้าใจ ท้องฟ้ามืดลงอีก เสียงฟ้าร้องสะท้อนก้อง และฝนก็เริ่มโปรยลงมาอย่างหนัก แต่ไม่มีใครขยับหนี ทุกคนยืนตากฝน ดวงตาจับจ้องไปที่บุรุษผู้เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่ผู้นำผู้ทรงอำนาจอีกต่อไป แต่เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง ที่กำลังเผชิญหน้ากับเงาในใจของตนเอง หยดน้ำฝนไหลรินบนใบหน้า แต่เขาไม่ปัด กลับยกสายตาขึ้นมองท้องฟ้า ปล่อยให้ฝนชะล้างทุกสิ่งที่กดทับหัวใจมาเนิ่นนาน ผู้คนรอบๆเริ่มก้มศีรษะลงทีละคน บางคนพนมมือ บางคนร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง ท่ามกลางเสียงฝนที่ตกกระทบไม่หยุด และในวินาทีนั้นเอง เสียงระฆังวัดก็ดังขึ้นอย่างก้องกังวาน ดังกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เหมือนสัญญาณบางอย่างที่บอกว่า เหตุการณ์นี้จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ตลอดไป ฝนยังคงโปรยลงมาไม่หยุด หยดน้ำตกกระทบพื้นอิฐเก่าแก่ จนเกิดเป็นละอองฟุ้งกระจายทั่วลานวัด เสื้อผ้าของทุกคนเปียกชุ่ม แต่ไม่มีใครถอยหนี ไม่มีใครวิ่งหาที่กำบัง ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่ชายคนเดียว นายกรัฐมนตรี ผู้คุกเข่าอยู่ต่อหน้าองค์พระ เสียงระฆังวัดดังต่อเนื่อง ก้องกังวานยาวนาน เหมือนเสียงที่ไม่ได้มาจากคนตี แต่เป็นเสียงที่ดังขึ้นเองจากแรงแห่งกาลเวลา นักข่าวที่อยู่ในเหตุการณ์ รีบยกกล้องขึ้นมาบันทึกภาพ มือสั่นเพราะฝนตกหนัก แต่มือก็ไม่ยอมปล่อย เลนส์กล้องพร่าเลือนด้วยละอองน้ำ แต่ทุกช็อตที่บันทึกไว้ ต่างสะท้อนภาพชายผู้ทรงอำนาจ ในสภาพที่ไม่มีใครเคยได้เห็น ชาวบ้านหลายคนยกมือขึ้นไหว้ เสียงสวดมนต์เบาๆเริ่มดังจากกลุ่มหญิงชรา คล้ายกับบทสวดที่ออกมาเองโดยสัญชาตญาณ เด็กหนุ่มบางคนยืนนิ่ง ตาค้างด้วยความตกใจ เขาไม่เคยคิดว่า วันหนึ่งจะได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้ เหตุการณ์ที่ผู้นำประเทศ และทิ้งเกียรติยศทั้งหมด แล้วก้มศีรษะลงตรงหน้าองค์พระ ฝนเริ่มตกแรงขึ้นอีก น้ำขังตามร่องอิฐไหลเป็นสายเล็กๆสะท้อนแสงวาบของฟ้าแลบ เสียงลมหอบแรงจนผ้าเหลืองที่ห่มองค์พระพัดพลิ้ว พระสงฆ์รูปเดิมยังคงยืนนิ่ง แววตาท่านสงบ แต่กลับเต็มไปด้วยพลังที่ทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุก ท่านเอ่ยขึ้นอีกครั้ง โยมเมื่อฝนชำระล้างทุกสิ่งก็เปลือยเปล่า ไม่มีตำแหน่งไม่มีอำนาจมีเพียงความจริง คำพูดนั้นดังชัดเจน แม้จะมีเสียงฝนกลบอยู่รอบตัว แต่ทุกคนกลับได้ยินอย่างชัดถ้อยชัดคำ นายกรัฐมนตรีหันหน้าขึ้นช้าๆหยดน้ำฝนไหลรินบนใบหน้า ผสมกับหยดน้ำตาที่ไม่มีใครแน่ใจว่าเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เขาไม่พูดอะไร แต่แววตาของเขาสื่อชัดเจน ว่ามีบางสิ่งที่เพิ่งถูกปลดปล่อยออกจากหัวใจ นักข่าวบางคนหันไปมองหน้ากัน ไม่มีใครเอ่ยคำถาม เพราะรู้ดีว่า คำถามใดๆในตอนนี้ คงไม่สามารถหาคำตอบได้ เสียงของหญิงชราคนหนึ่งดังขึ้น นี่คือสัญญาณท่านได้รับการเตือนแล้ว ผู้คนรอบข้างหันไปมองเธอ หญิงชราผู้นั้นยืนก้มหน้า มือไหว้แนบอก น้ำเสียงของเธอสั่นเครือ แต่เต็มไปด้วยศรัทธา นักข่าวรีบจดบันทึกคำพูดนั้นทันที บางคนยกไมโครโฟนเข้าใกล้ แต่ไม่มีใครกล้าแทรกหรือถามซ้ำ บรรยากาศเต็มไปด้วยความลึกลับ คล้ายกับทุกสิ่งถูกกำหนดไว้แล้ว และทุกคนเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่บังเอิญได้อยู่ในเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้จนพื้นสั่นสะเทือน ผู้คนบางส่วนสะดุ้งร้อง แต่ไม่มีใครกล้าถอยหนี ทุกคนยืนนิ่ง ปล่อยให้ฝนและสายฟ้าเป็นเพียงฉากหลังของเหตุการณ์นี้ นายกรัฐมนตรีค่อยๆลุกขึ้น การเคลื่อนไหวของเขาช้าและหนักแน่น เสื้อสูทเปียกแนบลำตัว ผมเปียกชุ่มจนหยดน้ำไหลลงมาที่หน้าผาก แต่ในแววตาของเขา กลับเต็มไปด้วยพลังบางอย่าง พลังที่ต่างไปจากก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิง ผู้ติดตามรีบก้าวเข้ามาใกล้ ยื่นร่มให้ แต่เขาส่ายหน้าปฏิเสธ ราวกับต้องการยืนรับฝนนี้ด้วยตัวเอง เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบลาน เขาเปลี่ยนไปแล้ว สายตาไม่เหมือนเดิม นี่คือการเปิดใจใช่หรือไม่ พระสงฆ์ยกมือขึ้นอีกครั้ง ท่านเอ่ยถ้อยคำช้าๆ จงจำไว้โยม วัดคือที่แห่งความจริง ทุกสิ่งที่เข้ามาย่อมถูกสะท้อนออกมา ทั้งสิ่งที่งดงามและสิ่งที่โยมไม่อาจซ่อน นายกรัฐมนตรีพนมมือขึ้นไหว้ ไม่พูดคำใด แต่การกระทำของเขาทำให้ผู้คนรอบๆก้มศีรษะตาม นักข่าวกดชัตเตอร์รัว แสงแฟลชส่องวาบ แต่แสงนั้นก็ยังแพ้แสงของสายฟ้าที่แลบอยู่บนท้องฟ้า ฝนยังคงตก น้ำเริ่มไหลลงมาตามบันไดหินเก่าแก่ กลายเป็นสายธารเล็กๆที่พัดพาใบไม้และดินทรายไหลลงไป ชาวบ้านบางคนกล่าวเสียงสั่น นี่คือการเริ่มต้นใหม่ของเขา อีกคนหนึ่งพึมพำเบาๆ หรือเป็นคำเตือน ไม่มีใครตอบ ทุกคนต่างมีคำถามในใจ แต่ไม่มีคำตอบใดชัดเจน ภาพนายกรัฐมนตรีในวันนั้น จะกลายเป็นเรื่องเล่าที่ถูกถ่ายทอด จากปากต่อปาก จากรุ่นสู่รุ่น และวัดดังสุโขทัยแห่งนี้ จะไม่เป็นเพียงวัดโบราณอีกต่อไป แต่มันจะเป็นสถานที่ที่ผู้คนจดจำว่าเคยเกิดเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนหัวใจของทั้งแผ่นดิน เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้สั้นและแผ่วเบา แต่เพียงพอที่จะปิดฉากเหตุการณ์ในวันนั้น พร้อมกับฝนที่เริ่มซาลงทีละน้อย ทุกคนยืนเงียบ เหมือนรอให้ท้องฟ้าและกาลเวลา เป็นผู้บอกคำตอบในที่สุด ฝนเริ่มซาลง แต่เมฆดำยังปกคลุมเหนือเจดีย์เก่า ท้องฟ้าไม่ยอมปล่อยให้แสงอาทิตย์กลับคืน ลานวัดชุ่มไปด้วยน้ำ พื้นอิฐลื่นจนหลายคนแทบยืนไม่ไหว แต่ไม่มีใครจากไป ผู้คนยังคงยืนเรียงราย ดวงตาทุกคู่ยังจับจ้องที่บุคคลเดียว ชายผู้แบกรับตำแหน่งสูงสุดของแผ่นดิน บรรยากาศช่างหนักอึ้ง เหมือนเวลาหยุดเดิน ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหมาย นายกรัฐมนตรีหันไปมองรอบๆ ภาพที่เขาเห็น ไม่ใช่เพียงแค่ฝูงชน แต่คือเงาสะท้อนของความจริงที่เขาเคยหลีกเลี่ยง ใบหน้าของชาวบ้านเต็มไปด้วยร่องรอยเหนื่อยล้า นักข่าวบางคนยืนตัวสั่น ไม่ใช่เพราะหนาว แต่เพราะแรงกดดันที่ไม่อาจอธิบาย เสียงพระสงฆ์เอื้อนเอ่ยช้าๆ โยมทุกสิ่งที่โยมเผชิญ คือผลแห่งการกระทำที่โยมได้เลือกมาแล้ว ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยไร้เหตุ คำพูดนี้ดังก้องอยู่ในหัว เหมือนเสียงสะท้อนที่ไม่สิ้นสุด นายกรัฐมนตรีไม่ตอบ แต่ยืนนิ่งราวกับถูกตรึงด้วยถ้อยคำเหล่านั้น นักข่าวบางคนกระซิบ นี่คือคำพยากรณ์หรือไม่ อีกคนหนึ่งส่ายหน้า อาจเป็นเพียงบทสอนธรรมแต่ทำไมรู้สึกเหมือนคำเตือน ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ต้นโพใหญ่หน้าวัดไหวสถาน ใบไม้ร่วงกราวลงสู่พื้น หมุนวนไปตามสายลมเหมือนสายธารของเวลา หญิงชราที่เอ่ยปากก่อนหน้านี้ ยังคงพนมมือแน่น น้ำเสียงเธอเบาแต่ชัดเจน สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้จะเปลี่ยนโชคชะตาเขาไปตลอดกาล หลายคนหันไปมอง แต่ไม่มีใครกล้าซักถาม ทุกคนเหมือนรู้ว่า บางเรื่องไม่ควรถูกอธิบายด้วยถ้อยคำ สายตาของชาวบ้านเริ่มเปลี่ยนไป จากความตกใจ กลายเป็นความเคารพ จากความสงสัย กลายเป็นความศรัทธา เด็กเล็กคนหนึ่งหลุดปากถามแม่ แม่ทำไมนายกไม่กางร่มล่ะ แม่ก้มลงลูบหัวลูก ตอบเพียงสั้นๆ เพราะเขากำลังยืนเหมือนเรา ประโยคนั้นทำให้หลายคนที่อยู่ใกล้ ถึงกับน้ำตาคลอ เพราะมันช่างสะท้อนสิ่งที่ไม่มีใครกล้าพูด นายกรัฐมนตรีหลับตา ยืนท่ามกลางฝนที่โปรยปราย เสียงหัวใจของเขาดังก้อง ดังยิ่งกว่าฟ้าแลบที่ครืนมา ภาพความหลังผุดขึ้นในหัว เส้นทางที่เต็มไปด้วยอำนาจการแข่งขัน การต่อสู้เพื่อก้าวขึ้นมาอยู่บนจุดสูงสุด แต่กลับไม่มีครั้งไหนเลย ที่เขาได้ยืนอย่างเรียบง่ายเช่นนี้ เสียงนักข่าวเรียกชื่อดังขึ้น ท่านครับท่านรู้สึกอย่างไรบ้าง เขาลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาคมกริบที่เคยเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ กลับอ่อนโยนและสั่นไหว แต่แทนที่จะตอบ เขากลับก้าวไปข้างหน้า เดินเข้าไปใกล้พระสงฆ์แล้วก้มศีรษะลงอีกครั้ง เสียงกล้องถ่ายภาพดังรัว แสงแฟลชวาบสลับกับสายฟ้า ราวกับท้องฟ้าและมนุษย์กำลังแข่งกันบันทึกประวัติศาสตร์ในเวลาเดียวกัน พระสงฆ์ยกมือขึ้น สายตาสงบนิ่งเหมือนสายน้ำ จงจำไว้โยม ตำแหน่งคือเพียงเงา เงาที่หายไปทันทีเมื่อแสงหมดลง คำสอนนั้นดังก้อง เหมือนค้อนที่กระทบหิน แต่กระจายไปทั่วใจทุกคนที่ยืนอยู่ ผู้ติดตามนายกที่อยู่ด้านหลัง เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ พวกเขากระซิบกันเบาๆ เราควรพาท่านออกจากฝนได้แล้ว แต่นี่อาจเป็นสิ่งที่ท่านต้องการที่สุด นายกรัฐมนตรีหันมองพวกเขา สายตาส่งสัญญาณเพียงอย่างเดียว ปล่อยไว้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดัน แต่ในความกดดันนั้น กลับมีพลังแห่งความสงบ ที่ยากจะอธิบาย ฝนเริ่มหยุดลงอย่างช้าๆละอองน้ำยังเกาะตามเสื้อผ้าและผมของทุกคน ท้องฟ้าเริ่มเผยรอยแสงสลัว เหมือนสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ เสียงนกร้องดังขึ้นจากกิ่งไม้ คล้ายกับประกาศว่าพายุได้ผ่านพ้นไปแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของผู้คน กลับเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น หญิงชราคนนั้นหันไปพูดกับกลุ่มชาวบ้าน วันนี้พวกเราทุกคนคือพยาน คำพูดนั้นทำให้ทุกคนสถาน เพราะต่างรู้ดีว่า สิ่งที่เห็นในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะลืมเลือนได้ง่ายๆนักข่าวคนหนึ่งเอ่ยขึ้นเบาๆนี่คือเรื่องที่คนทั้งประเทศต้องได้รู้ แต่เพื่อนร่วมงานรีบจับแขน บางเรื่องอาจเกินกว่าคำบรรยาย ท่ามกลางความเงียบสงบ พระสงฆ์ยิ้มเล็กน้อย แล้วเอ่ยคำสุดท้ายของวันนั้น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวัดนี้ จะติดตามโยมไปตลอดชีวิต ฝนหยุดลงในที่สุด เพียงละอองบางเบาที่ตกค้างอยู่บนใบโพธิ์หยดน้ำเกาะพราวเหมือนเพชรใส ส่องประกายเมื่อแสงแดดแรกหลังพายุเริ่มส่องลอดเมฆดำ เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ดังลั่นเหมือนก่อน แต่เป็นเสียงกังวานอ่อนโยน ราวกับปลอบประโลมทุกดวงใจที่ยังสั่นไหว นายกรัฐมนตรีเงยหน้าขึ้น มองท้องฟ้าที่ค่อยๆเปิด สายตาเต็มไปด้วยความหมายที่ไม่มีคำใดอธิบายได้ ผู้คนรอบๆก้มศีรษะลงเงียบๆ ไม่มีเสียงโห่ร้อง ไม่มีเสียงปรบมือ มีเพียงความสงบที่ปกคลุมทั่วลานวัด พระสงฆ์ยกมือขึ้นประนม เอื้อนเอ่ยประโยคสั้นๆ ทุกคนที่มายืนณที่นี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์แล้ว คำพูดนั้นทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกัน ทั้งคนธรรมดานักข่าวชาวบ้านและแม้แต่นายกรัฐมนตรีเอง เขาหันไปมองผู้ติดตาม คราวนี้ไม่ใช่ด้วยสายตาสั่งการ แต่เป็นสายตาที่อ่อนโยนและถ่อมตน ชาวบ้านบางคนเริ่มทยอยกลับ แต่ไม่มีใครพูดเสียงดัง ทุกคนเดินช้าๆ เหมือนกลัวจะทำลายความเงียบศักดิ์สิทธิ์ที่ปกคลุมอยู่ นักข่าวหลายคนหยุดบันทึกภาพ แล้วเก็บกล้องไว้ข้างตัว เพราะรู้ดีว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะต้องถูกเผยแพร่ผ่านจอ บางอย่างควรถูกเก็บไว้ในใจ แดดอุ่นแรกส่องลงบนพื้นหินที่ยังเปียกชุ่ม ละอองน้ำระยิบระยับราวกับประกายดาว ท้องฟ้าเหนือสุโขทัยค่อยๆเปิดออก เหมือนกำลังยิ้มให้กับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น นายกรัฐมนตรีพนมมือขึ้นอีกครั้ง ก้าวถอยช้าๆจากองค์พระ ไม่พูดคำใด แต่ทุกคนรับรู้ได้ว่า วันนี้เขาได้เรียนรู้สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตแล้ว และวัดดังสุโขทัยแห่งนี้ จะถูกจดจำตลอดไป ในฐานะสถานที่ที่ไม่ได้เพียงเก็บร่องรอยประวัติศาสตร์ในอดีต แต่ยังได้สร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ ต่อหน้าต่อตาทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนั้น